สวัสดีค่ะ วันนี้พี่บีจะมาแนะนำวิธีการเช็คเวลาทำงานในระบบ Tiger Soft ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ เพื่อเป็นการเช็คข้อมูลเบื้องต้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อถึงรอบทำเงินเดือนค่ะ เราก็จะไม่ถูกหักเงินเดือนด้วยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็เข้ารหัสพนักงานนะคะ password ที่เราตั้งไว้ บริษัทที่เราสังกัดอยู่นะคะ ล็อกอินค่ะ ไปที่ขีดสีเขียว 3 ขีดด้านบนสุดซ้ายมือนะคะ ไปที่รายงานค่ะ ตรวจสอบข้อมูลดิบการลงเวลาค่ะ ก็จะขึ้นข้อมูลดิบย้อนหลัง 45 วันนะคะ แยกเป็นรายวันให้เราเลยนะคะ เราจะสังเกตนะคะ จะมีตัวเลขสีดำและสีแดง ต่างกันยังไงนะคะ ตัวเลขสีดำค่ะ จะเป็นการสแกนหน้าที่เครื่องนะคะ ส่วนตัวเลขสีแดงค่ะ จะเป็นการใช้เช็คอินนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เราสามารถเข้าเช็คเวลาเข้าออกของเราได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงเท่านี้เอง ยังไงทุกคนเข้าไปเช็คเวลาทำงานของตัวเองกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ